ครับกับผมรองศาสตราจารย์ดรชูสิทธิ์ประดับเพชรนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะครับ
ครับ
ก็ด้วยในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับรัชกาลรัชกาลที่ ห้า ได้พระราชทานทุนทรัพย์ สามหมื่น บาท ตั้งโรงเรียนฝึกหัดครูเมืองกรุงเก่า ซึ่งโรงเรียนหัดฝึกหัดครูเมืองกรุงเก่าก็ได้พัฒนาเรื่อยมาจนเป็นวิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยานะครับ
ครับ
สถาบันราชภัฏพระนครศรีอยุธยา และก็มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบัน ซึ่งในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือในปีหน้านะครับ ก็จะมีอายุครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี
ครับ
เราก็ได้ถือโอกาสนี้นะครับจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยพระมหาพุทธพิมพ์เป็นพระบูชานะครับ แล้วก็รูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมพรหมรังสีนะครับ พระกิ่งสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี แล้วก็พระสุนทรีวานีนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็คือ ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือจะมอบให้กับผู้มีอุปการะคุณกับทางมหาวิทยาลัยนะครับ ผู้ที่เป็นอดีตผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรของมหาวิทยาลัย
ครับ
สองนะครับรายได้ส่วนหนึ่งนะครับจากการจำหน่ายวัตถุมงคลเราจะ เป็นบริวารกฐินนะครับ พระราชทานในปีหน้า ซึ่งเราจะขอรับพระราชทานมาถวายณวัดชโยวรวิหารแห่งนี้นะครับ วัตถุประสงค์ข้อที่สามก็คือจะเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการศึกษาโรงเรียน และวัตถุประสงค์ข้อที่สี่ก็คือจะมอบให้กับหน่วยงานที่เป็นสาธารณกุศลต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ในวันนี้ก็ได้รับเมตตานะครับ จาก สมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะครับเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชเสด็จมาเดินทางมาเป็นประธานในพิธี แล้วก็เป็นท่านก็เป็นประธานในการจุดเทียนชัยนะครับ แล้วก็นั่งปรกอธิษฐานจิต แล้วก็ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรมุนีเจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับกรรมการมหาเถรสมาคม เป็นประธานดับเทียนชัย แล้วก็จะมีพระเกจิอาจารย์อีก สามสิบ รูปนะครับ มาเมตตามานั่งปรกอธิษฐานจิตวัตถุมงคลในครั้งนี้ เช่นหลวงปู่ศิลานะครับพระราชวัชระธรรมโสพลท่านก็เมตตาอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
มาเมตตานั่งปรกอธิษฐานจิตวัตถุมงคลในวันนี้ครับ
อ๋อ ครับผม ครับเอ่อถ้าหากพี่น้องภาคประชาชนนะครับ สาธุชนทั้งหลายนะครับ ได้ชมภาพบรรยากาศอ่าที่อาจารย์พูดในวันนี้ หากมีความต้องการบอกว่าอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับ ที่อ่ามีการพุทธาภิเษกในวันนี้นะครับ จะอ่าติดต่อประสานงานได้ที่ไหนครับ
ที่เพจดูข้อมูลข่าวสารที่เพจของมหาวิทยาลัยได้เลยครับ แล้วก็เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย แล้วก็ติดต่อมาได้ที่กองพัฒนาศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาเลยครับ ได้ได้ตลอดเวลาเลยครับ
ครับ
ครับ
ครับมานะ
ไม่มีแล้วครับผม
ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ผมสวัสดีครับ กระบวนการวิธีการนะครับอ่าเป็นแบบไหนยังไงครับรูปแบบ
คืองี้ครับเราทำความเข้าใจก่อนครับท่านผู้ชมวันนี้
ครับ
ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา
ครับ
ตั้งมูลนิธิราชภัฏไว้นะครับ แล้วก็ ปีหน้าเนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะเป็นปีที่ครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ครับ
ท่านอธิการบดี ท่านได้ไปกราบพระเดชพระคุณนะครับเลขาสมเด็จพระสังฆราช
ครับ
แล้วก็ปรึกษาคณะกรรมการก็เลยจัดสร้างวัตถุมงคล
ครับ ครับผม
นะครับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีและก็ พระสุนทรีวานีหนึ่งเจ้าวาดวัดสุทัศน์ท่านโปรดเมตตาให้แบบแล้วก็มีการจัดสร้าง
ครับ
เพื่อ ตั้งมูลนิธิและนำเงินรายได้เนี่ยนะครับเป็นการตั้งกองทุนเพื่อการศึกษาและสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักศึกษามหาลัยราชภัฏ
ครับ
พอดีท่านอธิการบดีเป็นชาวอ่างทอง
ครับ
และท่านก็ได้มากราบท่านเจ้าวาดวัดเกตชัยโยก็มีการวางแผนงานกันมานานละนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นวัน
ครับ
ฤกษ์งามยามดีนะครับที่จะมีการมหาพุทธาภิเษกเทวาภิเษกนะครับขอบารมีบุญดวงวิญญาณของสมเด็จพระพุทธจารย์โต
ครับ ครับ
และก็รัชกาลที่ห้า เพื่อ พุทธาภิเษกในวิหารพุทธพิมพ์
ครับ
นะครับวันนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ศิลาพระเถรานุเถระสามสิบสามองค์
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปประชุมงั้นเบื้องต้นอย่างนี้ครับวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีสมเด็จพระชินวงศ์นะครับท่านเลขาสมเด็จพระสังฆราชหลวงปู่ศิลา จุดเทียนชัยที่พระมหาพุทธพิมพ์งั้นท่านผู้ชมที่มาสามารถมาลงทะเบียนได้และก็เข้าร่วมงานได้นะครับถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่หลวงปู่ศิลาไม่ค่อยได้มาอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรี
ครับ
นะครับท่านประธานวุฒิสภาท่านเมตตาประสานบารมีหลวงปู่ศิลามาในครั้งนี้ถือว่าเป็นมหาบุญท่านได้ร่วมงานก็เป็นมหามงคลนะครับพิเศษเนี่ย
ครับ ครับอ่า คือเบื้องต้นนะครับเป็นเขาเรียกว่า เป็นโครงการในลักษณะใดแบบไหนนะครับจนมาถึงวันนี้แล้ววัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้คืออะไร
อ๋อครับ
ครับขอเชิญเลยครับอาจารย์
ครับผมอาจารย์ขาววันนี้มาในนาม ที่ปรึกษามูลนิธิราชภัฏพระนครศรีอยุธยา
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นมีส่วนร่วม
ครับ
หนึ่งในนามของสมาคมศิษย์เก่า มหาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา
ครับผม
ครับบรรยากาศที่อยู่ที่นี่คือวัดเกตชโย
ครับ
วัดเกตชโยก็เป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ความสำคัญที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตสร้าง
ครับ
ไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นะครับ
ครับ
ผมเคยพูดไปหลายช่องแล้วว่าสมเด็จพระจารย์โตนั้นท่านประสูติที่
ครับ
แพเรือวัดไก่จ้นอำเภอท่าเรือท่านก็สร้างอนุสรณ์สถานไว้ก็คือพระนอนปางสายญาติที่
ครับ
วัดสตือนะครับหลังจากนั้นก็มีเรื่องเล่าว่า
ครับ
สมเด็จพระจันโตนั้นท่านมานั่งได้ที่หน้าวัดนะครับเพราะว่า โยมมารดาท่านโยมตา
ครับ
ท่านมีอาชีพล่องเรือ จำหน่ายสินค้า หลังจากนั้นโยมมารดาก็ไปฝากท่านเจ้าประคุณ
ครับ
เรียกว่าไปยืนได้ที่วัดอินทารามก็เลยมีการสร้างพระมหาปฏิมาไว้ก็คือพระนอนพระนั่งพระยืนนะครับ ดังนั้นมาเกี่ยวข้องอะไรกับราชภัฏก็เรียนด้วยความเคารพ มีความผูกพันประการที่หนึ่งก็คือรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชทรงพระราชทานทรัพย์ สามหมื่น บาทในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นะครับ
ครับ
ก็เป็นทุนทรัพย์ในการตั้ง โรงเรียนครูมูลโรงเรียนกสิกรรมเป็นต้นกำเนิดของวิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา
ครับ
และหลังจากนั้นก็มีพระราชบัญญัติสถาบันราชภัฏ แล้วก็มีพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ ที่รัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานตราพระราชลัญจกร
ครับ
นะครับแล้วก็รัชกาลที่สิบนั้นทรงพระราชทานปริญญาบัตรให้กับนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศ ห้าสิบสาม มหาวิทยาลัย
ครับ
ดังนั้นในโอกาสปีหน้าเนี่ยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา อายุครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ท่านอธิการบดีได้ประชุมกรรมการส่งเสริมสภามหาวิทยาลัยสภาคณาจารย์
ครับ
สมาคมศิษย์เก่าพร้อมใจกันที่จะจัด ตั้งมูลนิธิตั้งเรียบร้อยแล้วเป็นมูลนิธิราชภัฏพระนครศรีอยุธยา
ครับ
แล้วก็มีมติกันว่าจัดสร้าง
ครับ
วัตถุมงคล นะครับเป็นรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีพระพุทธรูปมหาพุทธพิมพ์และก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดวัดสุทัศน์นะครับท่านเป็นพระราชาคณะท่านได้ มอบหมายให้ตาธิการควรจะสร้างพระสุนทรีวานีไว้ด้วยดังนั้น
ครับ พระนางวันสังหาร
ดังนั้นท่านผู้มีเกียรติครับ การจัดสร้างวัตถุมงคลก็มีการจัดสร้างเนี่ยนะครับอ๋อหยิบไปละก็คือ พระพิมพ์ หลวงพ่อโตเกศชโยเนี่ยครับขึ้นจำนวน สี่หมื่นห้าพัน องค์ และก็พร้อมใจกันนัดวันนะครับประชุมแล้วก็ตกลงว่าวันที่เก้าตุลาคมเป็นวันมหามงคลเลิกงานยามดีเวลา สิบห้านาฬิกา เก้านาที ก็ได้มีกับอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณนะครับ เลขาสมเด็จพระสังฆราชท่านเจ้าวาดวัดสุทัศน์และคณาจารย์ท่านเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระราชาคณะหลวงปู่หลวงตาคณาจารย์สามสิบสามรูป นั่งอธิษฐานจิตนะครับหน้า พระพุทธรูปพระมหาพุทธพิมพ์ และก็ได้รับเมตตาจากท่านรองประธานวุฒิสภานะครับนำคณะ ท่านอธิการไปกราบขอบารมีบุญของหลวงปู่ศิลา ท่านได้เมตตานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่อง ปิติเป็นเรื่องมหาบุญซึ่งหลวงปู่ศิลาได้เมตตากับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาทำให้ วันนี้จะเห็นว่าแดดร่มลมตกตั้งแต่เช้าและอีกไม่กี่นาทีครับหลวงปู่ศิลาท่านจะเดินทางมาถึงในมณฑลพิธี ในพิธีนั้นก็จะเริ่มในเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์นะครับและในเวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีนะครับสมเด็จพระชินวงศ์ ก็จะเป็นประธานจุดเทียนชัยครับคณาจารย์จะเดินทางมามากมายเลยนะครับมาอธิษฐานจิตงั้นวัตถุมงคล ซึ่งมีจำนวนจำกัดก็เรียนท่านผู้ชมสามารถจองเข้ามาได้ในเพจของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาหรือเข้ามาที่ วัดเลยตอนนี้นะครับที่นั่งยังมีจำนวนจำกัดที่นั่งมีจำนวน สองพัน ที่นั่งตอนนี้ มีคนลงทะเบียนไปแล้วจำนวนมากนะครับท่านสามารถเดินทางมาที่วัดเกตชัยโยเนี่ยครับบรรยากาศเจ้าหน้าที่ศิษยานุศิษย์ และหลายท่านที่เดินทางมารอกราบ หลวงปู่ศิลาเนื่องจากอย่างนี้ครับในช่วงพิธีกรรมนั้นเนี่ยเขาจะมีจำนวนจำกัดถ้าท่านไม่ได้ลงทะเบียนไว้จะเข้าไปในเขตมณฑลพิธีไม่ได้ก็จะอยู่ศาลาลายข้างนอกเลยนะครับแต่ตอนนี้ทุกคนจะมารอกราบหลวงปู่ศิลาลงจากรถ งั้นเรียนว่าการจัดสร้างวัตถุมงคล ชุดนี้นะครับในโอกาส
มีเวลาอีกประมาณยี่สิบนาที
นะครับในโอกาสก็จะทยอยเดินทางมากัน